สวัสดีครับ วันนี้มาบ้านสวนวัลย์รักษ์ นะคลอง8นะครับ มาดู นะ เขาเรียกว่าผัก
มะเขือยาวค่ะ
ฮะ อะไรนะครับ
มะเขือยาว ปลูกเองนะคะเนี่ย
ไหนดูสิ นี่ ในสวนเรานะครับ
นี่ ลูกเบลอเลย
โอ้น่ากินทีเดียว
ไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะ
ปลอดสารว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ ไหนขอดูลูกทีนะครับ
นี่
โอ้โห
ลูกใหญ่
สวยงามมากครับ เดี๋ยวไว้ทำอาหารรับประทาน กันเนาะ ก็ปลอดสารพิษอย่างที่ว่า นะครับปลูกไว้เมื่อ2 ปีที่แล้ว <laughs> มันหายไปแล้วมันเกิดขึ้นมาใหม่เนาะนะครับ ก็ นี่ก็มีกล้วยร้อยหวีนะแล้วก็มี
กล้วยร้อยหวีค่ะ
แล้วอะไรเอ่ย
อันนี้โหระพาค่ะเอาไว้ทำแกง
โอ้โห
งามมากเลยค่ะ นี่ปักยอดเดียวเองงามขนาดนี้เลย
โหระพา
ใช่
บ้านสวนวัลย์รักษ์เรานะครับ
ใบสวย อันนี้ใบกะเพรานะคะ
นี่กะเพรา
อันนี้ก็ปัก กิ่งเดียวเหมือนกันแล้วก็ขึ้นเป็นต้นใหญ่เลยค่ะเอาไว้ทำอาหารทานไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ค่ะปลอดสารพิษ
เขียวชอุ่มเลย
ไม่ฉีดยา
โอ้อันนี้ก็ไม่ฉีดยาเหมือนกันนะครับ
ไม่ฉีดยา
ดีเยี่ยมเลย
อันนี้ต้นมะเขือเปราะนะคะมีลูกด้วยนะคะแล้วก็มีดอกยังออกอยู่เพียบเลยเดี๋ยวจะเป็นลูกให้เอาไว้ทานกับน้ำพริกอร่อยนะคะ
ครับเป็นมะเขือเปราะ
แล้วก็ อันนี้เป็นมะละกอค่ะ ใกล้จะออกลูกแล้ว ค่ะ
โอ้ โอ้ ใกล้มิตรใกล้ที่ลูก
ปลูกไว้
ครับ
สามีปลูกไว้ให้ทาน
<laughs>
เดี๋ยวเราจะได้เอาไปทานกัน
ครับผม
อันนี้ต้นมะกรูดนะคะ
นี่ต้นมะกรูด
อันนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวอีกอย่างหนึ่งนะคะต้นมะกรูด แล้วก็
เอาไปทำอะไรกินฮะ
เอาไว้ทำเป็นแกงคั่วหรือว่าผัดพวกของเผ็ดๆค่ะ
อ๋อ ต้มยำก็ได้เนาะ
ได้หมด
เดี๋ยวเลย
อันนี้มะนาวนะคะ
โอ้มะนาว
อันนี้ต้นมะนาวอันนี้ลูก
มะนาวแป้นไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะมะนาวแป้น
ไหนมีลูกด้วย
อันนี้ลูกมัน เนี่ย สวยค่ะน่าทาน
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ยังทานไม่ได้แต่ว่าใกล้จะทานได้แล้วแหละ สวยลูกสวย
มีหลายลูกไหมครับ
มีประมาณ 3-4 ลูกค่ะ โอ้ สวยมากเลย น่าทานมากเลย
โอ้หลายลูก
นี่ลูกนึงลูกนึง
ครับ
โอ้ ต้นงามงาม นี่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 
ดกเลยเนาะ
นี่ดกเลยนี่เนี่ยค่ะ
โอ้หลายลูกเลย
ลูกเพียบเลย
ลูกใหญ่ทีเดียว โอเคเอาไว้ทำอาหารรับทานกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ พืชผักสวนครัวเรา นี่ก็รดน้ำด้วยระบบ
โซลาร์เซลล์ค่ะ
โซลาร์เซลล์นะยังคงอยู่
มีบ่อด้วยค่ะ
มีบ่อด้วยนี่
มีกล้วยด้วยค่ะกล้วยออกเครือแล้ว
เรา ถือว่าเป็นบ่อพักน้ำเนาะ
ใช่
นี่ กล้วย
กล้วย
กล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้าค่ะ
กล้วยน้ำว้า
ออกเครือแล้วน่ากินเชียว นี้น้ำเยอะดีนะคะ
ครับ เขียวเลยเขียวนี่
เขียวเลย แหน
แหนนะ
เขาเรียกแหนค่ะ
โอเค
แหนนี่สมัยก่อนเขาเอาช้อนไปเลี้ยงปลาได้นะคะ
อ๋อ ดีจัง
สวยจังเขียวชอุ่มไปหมดเลย
อันนี้ก็จะเป็น มุม กระท่อมเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูซิเป็นยังไงบ้าง
สวยงาม อันนี้ต้นสตรอเบอรี่แล้วค่ะ
โอ้ มีมะพร้าวด้วย มีฝรั่งด้วยเนาะ
ฝรั่งต้นเบ้อเร่อเลย
โอ้ฝรั่งต้นเบ้อเร่อเลย
ออกดอกแล้วเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
โอ้ดีจังดีจัง มีต้นฝรั่งด้วยเนาะ
ดีว่า
อ้าว ฝรั่งออกดอกแล้วอย่างว่า อีกไม่นานคงได้กินเนาะ
ใช่ ต้นขนุนต้นเบ้อเริ่มเลย
ไหนอ่ะ อ๋อ ขนุน ครับก็ ขอบคุณ ทุกท่านสำหรับการติดตาม รับชมครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ